I keep waiting for, for you to call. I'm thinking that I'm gonna need a miracle.
สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็จะพามาเดินดูรอบๆหมู่บ้านกันนะเพื่อนๆว่าหลังจากที่มีหิมะเต็มแล้วจะเป็นยังไงนะคะ เดี๋ยวไปดูกันเลยจ้า เพื่อนๆดูนะ นี่คือน้ำแข็งที่แบบว่ายังหลงเหลืออยู่นะคะนางก็จะแบบหลงเหลืออยู่บนต้นไม้แบบนี้นะเพื่อนๆดูสิ นี่ อารมณ์เหมือนบิงซูที่บ้านเราเลยนะคะ นี่แบบว่าเอาน้ำแดงมาราดกินคือได้เลย วันนี้มันจะเกาะตัวนะเพื่อนๆ แต่เมื่อวานนี้เราบีบมันไม่เกาะเนี่ย ถ้าปั้นเป็นแบบ snowman นะคะมันก็จะทำได้ เพราะว่ามันเป็นก้อนแบบนี้นะเพื่อนๆ นี่เดี๋ยวเราพาไปเดินเดินต่อดูข้างหน้าคือแบบว่าขาวมากเพื่อนๆดู นี่ขาวเต็มไปหมดเลยนะคะ แบบว่า แบบมือชามากเลยเพื่อนๆต้องใส่ถุงมือนะคะ ถ้าจะมาเดินที่นี่ อากาศตอนนี้ก็อยู่ที่ศูนย์องศาอยู่นะเพื่อนๆ เมื่อเช้านี้จะอยู่ที่ลบห้าองศา แต่ตอนนี้ก็ดีขึ้นแล้ว เดี๋ยวตามไปดูกันเลยจ้า นี่น้ำแข็งก็เริ่มละลายแล้วนะเพื่อนๆเนี่ย แบบอย่างนี้นะคะ แบบอย่างเงี้ยก็คือแบบทำให้ลื่นได้นะคะ เนี่ย แต่ว่าไอ้ตัวส่วนที่เป็นขาวๆมันก็ยังเดินได้นะ แบบไม่ลื่นนะคะ ตามหลังคาบ้านคนก็ยังยังเป็นสีขาวอยู่นะเพื่อนๆ แล้วก็ตามถนนก็จะไม่มีไม่มีหิมะแล้วนะคะ เพราะว่าก็มีรถวิ่งประจำนะคะ มีผู้คนเขาก็แบบออกมาเดินเล่น ชู นี่ตามยอดไม้แบบนี้นะเพื่อนๆมันก็จะแบบยังมีหิมะตกอยู่นะคะ ดูรถกันนะ ดูดิสกัน นี่นะจะเป็นรถแช่แข็งนะเพื่อนๆเขาก็จะมีหิมะเกาะติดอยู่นะคะ นี่เห็นไหม มันก็จะเป็นบรรยากาศความขาวโพลนฝั่งนู้นเดี๋ยวเราจะพาเดินไปดูนะเพื่อนๆ ตรงฝั่งนู้นมันก็จะเป็นแบบที่ดินกว้างๆนะคะ เดี๋ยวไปดูกันว่ายังมีหิมะไหมนะคะ แล้วก็ไปดูที่แม่น้ำนะเพื่อนๆ เดี๋ยวเราจะพาไปดูนะคะ นี่นะคะ ก็จะเป็นเหมือนทุ่งหญ้านะเพื่อนๆที่แบบเป็นฟาร์มอะไรอย่างนี้เขาก็คือขาวไปหมดเลยนะคะ ก็มาฝั่งนี้ มี ตามบ้านคนก็จะยังแบบเป็นหลังคาข้างบนเขาก็ยังเป็นสี ขาวอยู่นะเพื่อนๆ นี่ ข้างหน้านู่นก็จะเป็น เอ่อแม่น้ำนะคะ นี่ นี่ ดู snowman อันนี้ก็จะเป็นฝั่งแปลงผักของคุณลุงนะคะ อันนี้ก็เขาจะปลูกเหมือนผักขายนะเพื่อนๆเนี่ยเป็นฟาร์มผักนะคะ ผักก็ตอนนี้ก็ถูกแช่แข็งไปแล้วเรียบร้อยนะเพื่อนๆ ข้างในก็จะเป็นโดมที่นางไว้ปลูกผักนะคะ แล้วก็ฝั่งทางนี้ก็จะเป็นแบบ นี่เลยเป็นลานเหมือนแบบเขาเหมือนทำกิจกรรมแล้วบางทีก็แบบมีม้ามีอะไรอย่างนี้นะเพื่อนๆ Yes, don't you stay is not ready. อันนี้ อันนี้คือกองอะไรไม่รู้สีดำๆ นี่ บรรยากาศวันนี้ก็คือแบบยังขาวโพลนอยู่นะเพื่อนๆ เพราะว่าเมื่อเช้า เมื่อเช้านี้ติดลบอยู่ที่ห้าหกองศานะคะ นี่ เมื่อวานนี้ปั้นเป็นก้อนแบบนี้ไม่ได้นะเพื่อนๆดู อันนี้คือแบบปั้นเป็นก้อนได้นะ คือ คือแบบ ดูนะคะเชียว <laughs> นี่นะ แต่ว่าพื้นแบบนี้ต้องเดินดีๆนะคะ เพราะว่ามันจะลื่นอย่างเงี้ย ไอ้ตรงที่มันเคยเป็นหิมะมาก่อนแล้วแบบเหมือนคนเดินย่ำไปย่ำมาแล้วมันก็กลายเป็นน้ำแข็งนะเพื่อนๆ มันก็จะแบบ ระวังที่แบบ ที่เราจะลื่นนะคะ เดี๋ยวเราจะโชว์วิธีการทำ snowman นะเพื่อนๆนี่ วันนี้คือแบบว่าปั้นได้แล้วนะ นี่ เดี๋ยววันนี้ลูกชายเราจะสอน เทคนิคการปั้น snowman นี่ อังก็ อังก็ ดู two ball for do it นี่เห็นไหม เขาก็จะแบบยังมีน้ำแข็งอยู่นะคะ ยังมีก้อนแบบก้อนหิมะอยู่นะเพื่อนๆ เนี่ย เพราะว่าลูกชายเราใส่ถุงมือเนี่ย ถ้าไม่ใส่ถุงมือมือก็จะแบบแดงแบบนี้นะเพื่อนๆ เพราะว่ามันหนาวมาก นี่จ้ะ ได้แล้วสองก้อน <laughs> เห็นไหม ว้าล่ะ เดี๋ยวเราจะขึ้นให้ดู อุ้ย That's so up and put in wood. อุ้ย นี่นะเพื่อนๆเราจะไปตั้งกฎหมายให้ดู อาจจะ นี่จ้า snowman ของเราเสร็จเรียบร้อยแล้วนะเพื่อนๆ ใส่หมวกให้มันด้วย สวยงามมาก นี่นะคะก็จะเป็นบริเวณสวนสาธารณะที่เราจะเดินไปตรง เอ่อ เฮ้ย feeling have snow look look ไว้
Oui.
little bit เออเหมือนตอนที่เราถ่ายอยู่นี่ก็แบบเหมือนนางมี snow ตกมา นี่ นี่ก็จะเป็นบริเวณเอ่อแม่น้ำเอ้ยไม่ใช่แม่น้ำลำธารนะเพื่อนๆเนี่ย ก็ยังไม่ได้เป็นน้ำแข็งนะคะน้ำก็ยังไหลได้อยู่แล้วก็มีความขาวโพลนของหิมะอยู่นะเพื่อนๆนี่ อ่าแล้วก็วันนี้เด็กๆเขาก็ไม่ได้ไปโรงเรียนนะคะเพราะว่าตั้งแต่เมื่อวานแล้วแหละเพราะว่ารถบัสเขาไม่วิ่งนะคะโรงเรียนส่วนมากเขาก็จะปิดเนาะ นี่เลยจ้ะบรรยากาศ นี่พื้นแบบนี้นะเพื่อนๆคือแบบว่าเวลาที่เราเดินเราต้องระวังนะคะเพราะมันจะลื่นนะ I'm so dirty. นี่เดี๋ยวเราเอาไปต่อกันนะเพื่อนอันนี้ Snowman ของเรานะคะนี่อุ้ย <laughs> นี่ เดี๋ยวเราจะทิ้งเป็นอนุสรณ์ไว้ที่นี่นะเพื่อนๆดูว่าวันพรุ่งนี้มันจะยังเหลืออยู่ไหม สวยงามมาก นี่นะคะ ก็จะเป็นบริเวณสนามเด็กเล่นของที่หมู่บ้านนี้นะคะ แล้วก็ตรงนี้ก็จะเหมือนเป็นโรงยิมนะเพื่อนๆ ตรงนี้ก็จะเป็นเอ่อ เป็นเหมือนที่ให้แมลงเขามาหลบหนาวช่วงหน้าหนาวนะคะ ให้มาจำศีลอะไรแบบนั้นนะเพื่อนๆ นี่เห็นไหมฝั่งนู้นก็ยังขาวอยู่เหมือนเดิมนะคะ ตามหลังคาบ้านคนก็ยังขาวอยู่เหมือนเดิมแบบนี้ ฝั่งทางนู้นนะคะ ก็เป็นบริเวณที่เราเดินมานะเพื่อนๆ ก็จะประมาณนี้ นี่นะคะ ก็จะเป็นถนนที่จะเดินเข้าไปสู่ตรงเอ่อศูนย์กลางของหมู่บ้านนะเพื่อนๆที่จะมีเอ่อมีโบสถ์มีแล้วก็มีร้านซูเปอร์มาร์เก็ตต่างๆนะคะ ร้านเบเกอรี่ ร้านขายขนมปังอะไรพวกนี้นะเพื่อนๆ เดี๋ยวเราก็ชมภาพบรรยากาศไปด้วยกันนะคะ ตรงนี้นะคะก็จะเป็นบริเวณ park ที่เราเคยมาเก็บพรุนนะเพื่อนๆแล้วก็จะมีแบบลำธารนะคะอยู่ในนี้ เดี๋ยวเราจะพาไปดูข้างใน แต่อาจจะลื่นแล้วก็แฉะนิดนึงนะ นี่ ตอนนี้คือแบบว่า ขาวโพลนไปหมดเลยค่ะ นี่ดูเพื่อนๆความแบบ เย็นนะคะ ความติดลบ นั่นก็จะเป็นน้ำแบบนี้ แต่ว่า อากาศวันนี้ยังติดลบอยู่นะเพื่อนๆนั้นก็เลยกลายเป็นน้ำแข็ง บางส่วนก็จะเริ่มแบบเริ่มละลายแล้วนะเพื่อนๆดูสิ นี่อย่างบนต้นไม้เขาก็ยังแบบยังมีความเป็นสโนว์นะคะ เอ่อหิมะเกาะอยู่นะเพื่อนๆ แม่น้ำก็ ยังไหลเหมือนเดิมนะคะ ตอนแรกเราคิดว่าแม่น้ำสกายแบบเป็นเหมือนเอ่อ เหมือนลานสเก็ตอะไรอย่างนี้ แต่ว่ามันไม่หนาวถึงขนาดนั้นนะเพื่อนๆนี่ สำหรับวันนี้นะคะ เราก็ขอลากันไปด้วยภาพสวยๆของบรรยากาศที่เมืองที่เราอาศัยอยู่เลยค่ะ สวัสดีค่ะ